สวัสดีครับ ผมชื่อนายสรนรินทร์ จันทร์กาบ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องสนามไฟฟ้าครับ สนามไฟฟ้าคือ ปริมาณซึ่งใช้บรรยากาศที่ประจุไฟฟ้านำ คือไฟฟ้าทำให้เกิดแรงกระทำกับอนุภาคมีประจุภายในบริเวณโดยรอบครับ หน่วยของสนามไฟฟ้าคือนิวตันต่อคูลอมป์หรือโวลต์ต่อเมตรครับ มีค่าเท่ากัน ทั้งสองอย่างครับ สนามไฟฟ้านั้นประกอบขึ้นจากโปรตอนและมีพลังงานไฟฟ้าเก็บอยู่ซึ่งขนาดของความหนาแน่นของพลังงาน ขึ้นอยู่กับกำลังสองของความหนาแน่นของสนามครับ ในกรณีที่สนามไฟฟ้าที่มีไฟฟ้าสถิตนะครับ สนามไฟฟ้าประกอบขึ้นจากการ แลกเปลี่ยนโปรตอนเสมอระหว่างอนุภาคที่มีประจุครับ ส่วนในกรณี คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้น สนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับสนามแม่เหล็กครับ โดยมีการไหลของพลังงานจริงและประกอบขึ้นจากโปรตอนจริงครับ คุณสมบัติของประจุนะครับ อนุภาคประจุบวกเรียกว่าโปรตอน มีประจุเท่ากับอนุภาคประจุลบเรียกว่าอิเล็กตรอน มีประจุเท่ากับการขัดสีทำให้เกิดประจุ บน วัตถุ เนื่องจาก การแลกเปลี่ยนประจุระหว่าง วัตถุที่ขัดสีกันภายหลังทราบว่าประจุลบมีมวลน้อยกว่าประจุบวกมากครับ ดังนั้น การแลกเปลี่ยนประจุเกิดขึ้นเพราะประจุลบเคลื่อนที่โดยจำนวนประจุที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนเท่า ของจำนวนเต็มนะครับ ของประจุอิเล็กตรอน วัสดุที่เป็นกลางทางไฟฟ้า จะมีจำนวนอนุภาคประจุบวกเท่ากับประจุลบครับ วัสดุตัวนำและฉนวนนะครับ วัสดุตัวทั่วไปจะเป็นกลางทางไฟฟ้าคือมีประจุบวกเท่ากับประจุลบครับ และมีอิเล็กตรอนจำนวนมหาศาลในเนื้อวัสดุฉนวนเช่นแก้วและยางเป็นวัสดุ ที่ไม่นำไฟฟ้านะครับ เมื่อนำไปขัดถูจะเกิดประจุบริเวณที่มีการเสียดสีครับ ประจุที่เกิดขึ้นจะไม่สามารถเคลื่อนที่ไปยังส่วนอื่นๆของวัสดุได้ตัวนำ วัสดุตัวนำ คือเช่นก็คือทองแดงนะครับอลูมิเนียมและเงินเมื่อมีประจุเกิดขึ้นในส่วนหนึ่งของวัสดุนะครับ ประจุ จะกระจายตัวออกไปทั่วทั้ง พื้นผิวและวัสดุเพราะอิเล็กตรอนสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระที่พื้นผิวตัวนำครับขอบคุณครับ